รู้จักความตายเพื่อเข้าใจชีวิต ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญในที่สุด แม้ว่าในชีวิตเราจะมักหลีกเลี่ยงหรือไม่ต้องการให้มันมาใกล้ตัว ความตายจึงเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถหนีจากมันได้ แต่การรู้จักความตายอย่างแท้จริงจะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อเราพูดถึงความตายมักจะมีความรู้สึกกลัวหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ หลายคนอาจจะหาทางหลีกเลี่ยงหรือไม่ยอมรับความจริงที่ว่าเราทุกคนจะต้องตาย แต่ความกลัวนี้เกิดจากการที่เรามองความตายเป็นสิ่งที่ไม่รู้จักและไม่เข้าใจ ความจริงแล้ว ความตายก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหากเราเข้าใจมันในลักษณะที่เป็นธรรมชาติ เราจะสามารถปล่อยวางความกลัวและใช้ชีวิตอย่างมีสติ การที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เรามักจะมุ่งไปสู่การสะสมสิ่งต่างๆ ทั้งทรัพย์สมบัติชื่อเสียงหรือการสำเร็จในด้านต่างๆ โดยไม่ทันคิดว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไปในสักวันหนึ่ง ดังนั้นหากเราไม่เคยทบทวนหรือยอมรับความตาย เราจะพลาดโอกาสในการเรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เมื่อเรารู้จักและยอมรับความตาย เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ในแต่ละวันมากขึ้น เราจะไม่เสียเวลาหรือให้ความสำคัญกับสิ่งที่ไม่สำคัญเช่น การแข่งขันในโลกที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและความไม่แน่นอน เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงที่ว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่จำกัด และใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำสิ่งที่มีความหมายในชีวิต การรู้จักความตายทำให้เราตระหนักถึงความไม่ถาวรของสิ่งต่างๆทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีวันหมดอายุ แต่ความจริงที่ว่าเราเป็นมนุษย์ที่เกิดมาและสามารถตระหนักถึงความตายได้นั้น กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีโอกาสเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตมากยิ่งขึ้น ความตายจึงไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรหลีกหนีหรือกลัวแต่มันคือเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และตั้งใจทำสิ่งที่ดี หนึ่งในแนวทางที่เราสามารถฝึกฝนเพื่อเข้าใจความตายคือการฝึกการตระหนักรู้ การฝึกฝนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะและไม่ยึดติดกับอดีตหรืออนาคต เราจะได้เรียนรู้ที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต และใช้ชีวิตให้มีความหมายมากที่สุด ในทุกๆช่วงเวลาที่มี ในทางธรรมการเข้าใจความตายไม่ใช่แค่การรู้ว่ามันจะมาถึงในวันใดวันหนึ่ง แต่ยังหมายถึงการเข้าใจธรรมชาติของการเกิดและดับ การที่สิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นและเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา สิ่งนี้ช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่งในชีวิต และทำให้เราสามารถละวางความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ยั่งยืนได้ การเข้าใจความตายเป็นเครื่องมือในการพัฒนาจิตใจ เมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องจากไปในสักวันหนึ่งเราจะเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ ที่อาจทำให้เราทุกข์และหันมามองความสุขที่แท้จริงในสิ่งเล็กๆรอบตัวเรา การที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันและตระหนักถึงความไม่แน่นอนนี้ จะช่วยให้เรามีทัศนคติที่ยอมรับทุกสิ่งในชีวิตอย่างสงบและมีสติ ด้วยการยอมรับความตายในชีวิตประจำวันเราจะสามารถเข้าใจและใช้ชีวิตอย่างมีสติ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการแสวงหาความสำเร็จในโลกภายนอกและการรู้จักความสงบภายใน เมื่อเราเข้าใจว่าเวลาของเราในโลกนี้มีจำกัด เราจะใช้มันเพื่อทำสิ่งที่มีความหมาย และนำความรักความเมตตาและการให้ไปสู่ผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ ความตายไม่ใช่สิ่งที่เราควรกังวลหรือหลีกหนี แต่มันเป็นสัญญาณเตือนให้เราใช้ชีวิตในแบบที่มีความหมาย เพื่อให้ชีวิตที่เรามีอยู่นั้นเต็มไปด้วยความสุขความพอใจและการเติบโตอย่างแท้จริง ชีวิตที่เต็มไปด้วยการปล่อยวาง หมายถึง การดำเนินชีวิตโดยไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึก หรือแม้แต่ผลลัพธ์ที่คาดหวังการปล่อยวาง จึงเป็นการเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตว่า ทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ และการยึดติดกับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราหลงทางในความทุกข์ระยะยาว การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะละทิ้งความรับผิดชอบหรือยอมแพ้ในชีวิต แต่หมายถึงการทำใจให้สงบในสิ่งที่เกิดขึ้นและยอมรับมันอย่างเข้าใจ เมื่อเราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์หรือคาดหวังมากเกินไปชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความเบาสบาย เพราะเราจะไม่ต้องแบกรับภาระจากความคาดหวัง หรือความผิดหวังที่เกิดขึ้นจากการยึดติด ชีวิตที่เต็มไปด้วยการปล่อยวาง จึงเป็นการฝึกให้ใจมีความยืดหยุ่น และยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิต ด้วยการเข้าใจว่าความทุกข์และความสุขไม่ใช่สิ่งถาวร หากแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป การปล่อยวางจึงไม่ใช่การหลีกหนีจากความทุกข์หรือปัญหาแต่เป็นการยอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเราสามารถเรียนรู้จากมันและเดินต่อไปได้อย่างสงบ การปล่อยวางยังเป็นการฝึกให้เราหลุดพ้นจากการตั้งคำถามที่ไม่มีวันได้คำตอบ หรือความรู้สึกที่คอยตามหลอกหลอนใจเราเช่นความรู้สึกผิดหวังจากการทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจ หรือความกลัวที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หากเราสามารถปล่อยวางความกังวลเหล่านี้ได้ เราจะพบว่าใจของเราสามารถมีอิสระ และมีพลังในการดำเนินชีวิตได้อย่างเต็มที่ ในที่สุดชีวิตที่เต็มไปด้วยการปล่อยวาง ก็เป็นการทำให้ใจมีพื้นที่สำหรับความรัก และความเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เพราะเมื่อเราหยุดยึดติดเราก็จะเห็นสิ่งดีๆรอบตัวที่มักถูกมองข้ามไป เพราะความเครียดและความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน การปล่อยวางจึงเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้สัมผัสกับความสุขที่มาจากภายในใจ และการทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น การปล่อยวางไม่ใช่การปฏิเสธชีวิตแต่เป็นการให้โอกาสชีวิตได้ไหลไปตามธรรมชาติของมันอย่างสมดุล โดยไม่ต้องพยายามควบคุมหรือยึดติดกับสิ่งต่างๆ จนทำให้เราเสียพลังงานและความสุขจากการแสวงหาสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ การปล่อยวางเป็นเส้นทางแห่งการค้นพบความสงบที่แท้จริงในชีวิต และทำให้เราสามารถอยู่กับทุกสิ่งในโลกนี้ด้วยใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ทุกข์ในชีวิต การเข้าใจและการเปลี่ยนแปลง ทุกข์ในชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเผชิญไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของความเจ็บปวดทางกาย ความเศร้าเสียใจ หรือความผิดหวังจากความคาดหวังที่ไม่เป็นไปตามที่เราหวังทุกข์ไม่ได้เลือกว่าจะมาหาใคร แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการดำรงอยู่ในโลกแห่งความไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกข์จึงมีความสำคัญในการทำให้เราเรียนรู้และเติบโตอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ในแง่ของการเข้าใจทุกข์จากมุมมองทางธรรมะทุกข์ไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่คือโอกาสในการพัฒนาจิตใจ และการเรียนรู้เราจะสามารถเข้าใจความทุกข์ได้เมื่อเราตระหนักถึงธรรมชาติของมัน ความทุกข์เกิดจากการยึดติดความอยากได้อยากมีหรือความคาดหวัง ที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เป็นจริง เมื่อเรายึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงทุกข์ก็จะเกิดขึ้นมา การเข้าใจทุกข์จึงไม่ใช่แค่การยอมรับมัน แต่คือการมองมันจากมุมมองที่สามารถเรียนรู้จากมันได้ การยอมรับความทุกข์นั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมแพ้ให้กับมัน แต่หมายความว่าเรารู้จักมันและพร้อมที่จะใช้มันในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการเข้าใจทุกข์ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงมัน แต่เป็นการยอมรับมันและเรียนรู้ที่จะปรับตัวเมื่อเราไม่ติดยึดกับสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีทุกข์ก็จะค่อยๆลดน้อยลง เพราะเราจะมองชีวิตในแง่มุมที่เปิดกว้างมากขึ้น โดยไม่พยายามที่จะควบคุมทุกอย่าง ทุกข์สอนให้เราเห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิตและทำให้เราเข้าใจว่า การยึดมั่นในสิ่งต่างๆอย่างมากนั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราได้รับความสุขที่แท้จริงในที่สุด เมื่อเรารู้จักปล่อยวางและยอมรับทุกข์ด้วยใจที่สงบเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างลึกซึ้ง ดังนั้นการเข้าใจทุกข์จึงเป็นขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่การจัดการกับทุกข์แต่คือการเรียนรู้จากมัน และให้มันเป็นครูที่จะสอนเราให้เติบโตทั้งทางกายและใจ การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำไปสู่ความสงบสุขในใจ และทำให้เรามีชีวิตที่มีคุณค่าและมีความหมายมากยิ่งขึ้น การตื่นรู้ในทางธรรมะคือการมีสติ ในการรับรู้ถึงความเป็นจริงของชีวิตและโลกนี้อย่างชัดเจน โดยไม่ให้ความคิดหรืออารมณ์มาเบี่ยงเบนหรือครอบงำจิตใจ การใช้ชีวิตอย่างสติมีความหมายลึกซึ้งไม่ใช่แค่การมีสติตามกระแสของชีวิต แต่คือการเข้าใจและรับรู้ถึงธรรมชาติของสิ่งต่างๆอย่างลึกซึ้ง และมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา การตื่นรู้ไม่ใช่แค่การมีสติในช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันคือการฝึกฝนให้เรามีความรู้สึกถึงตัวตนและสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อเรามีสติเราจะสามารถเห็นความจริงได้อย่างที่มันเป็นไม่ว่าจะเป็นการรับรู้ถึงอารมณ์ของตัวเอง ความคิดที่เกิดขึ้นหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา เราจะไม่ตัดสิน หรือหลงไปกับความคิดหรืออารมณ์นั้นๆ แต่เราจะรู้ตัวและเข้าใจความเป็นจริงของมันโดยไม่ถูกมันควบคุม ชีวิตที่มีสติมีความหมาย เพราะมันช่วยให้เราเห็นความงดงามในสิ่งที่ธรรมดา ช่วยให้เรารู้จักการปล่อยวางไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว และไม่หวาดกลัวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เมื่อเรามีสติในชีวิตทุกช่วงเวลามัน ก็เหมือนกับการมีแสงสว่างนำทางให้เราเดินทางไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเต็มไปด้วยความหมาย การตื่นรู้ยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจถึงความเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ทั้งสองสิ่งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางที่เราต้องเรียนรู้ การตื่นรู้ช่วยให้เรารับมือกับความยากลำบากในชีวิตได้อย่างสงบ และทำให้เราเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน การใช้ชีวิตอย่างสติยังหมายถึงการมีความตั้งใจในการกระทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพูดคุย หรือการพักผ่อน เรามีสติในทุกการกระทำของเรา ซึ่งจะทำให้ทุกสิ่งที่เราทำนั้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เพราะเราไม่ได้ทำเพียงเพื่อผลลัพธ์ แต่ทำด้วยความใส่ใจในกระบวนการ สุดท้ายการตื่นรู้คือการปล่อยวางความคาดหวังและความยึดติดกับผลลัพธ์ แต่กลับมุ่งเน้นที่การเดินทางของชีวิตการมีสติ ในการดำเนินชีวิตไม่เพียงแค่ช่วยให้เรารู้จักตัวเอง แต่ยังช่วยให้เราค้นพบความสุขที่แท้จริงในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต การเติบโตในความเงียบ การเรียนรู้จากความสงบภายใน ความเงียบคือที่ที่เราสามารถพบเจอความสงบ และการเติบโตที่แท้จริงในจิตใจของเรา การค้นพบตัวเองและการเรียนรู้จากภายในไม่ได้เกิดขึ้นจากเสียงดัง หรือกิจกรรมที่มีชีวิตชีวา แต่เป็นการทำความรู้จักกับความเงียบภายในจิตใจของเราในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนและความวุ่นวาย การหาช่วงเวลาสำหรับความเงียบจึงกลายเป็นการเดินทางที่สำคัญในการเติบโตทางจิตใจและจิตวิญญาณ เมื่อเราหยุดพักจากความเร่งรีบและค่อยๆปล่อยวางจากความคิดและความกังวล เราจะพบกับความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อนความสงบนี้ไม่ได้เป็นแค่การไม่มีเสียง แต่คือการที่เราสามารถเข้าไปสัมผัสและรับรู้ถึงความจริงในใจตัวเองโดยตรง การเงียบไม่เพียงแค่เป็นสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แต่เป็นสภาวะที่เราสามารถพบตัวตนที่แท้จริง และเข้าใจถึงธรรมชาติของชีวิตในรูปแบบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเติบโตในความเงียบจึงหมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองในขณะที่เราไม่ต้องหาคำตอบจากภายนอก หรือเสียงที่มากมายที่คอยแทรกแซงการคิดของเราเมื่อเราเงียบสงบ เราสามารถมองเห็นความชัดเจนของความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของเรา โดยไม่ต้องตัดสินหรือทำให้มันกลายเป็นความวิตกกังวล ความเงียบเปิดโอกาสให้เราได้ค้นพบความคิดและความรู้สึกที่ไม่เคยถูกตั้งคำถามมาก่อน การเรียนรู้จากความสงบภายในทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาต่างๆในชีวิตได้อย่างมีสติและสันติ เราไม่ต้องรีบร้อนที่จะหาทางออกจากทุกปัญหาเพราะเมื่อเราเงียบสงบ เราสามารถเข้าใจได้ว่าทุกสิ่งมีเวลาของมันเองความคิดที่เรามีในตอนนั้น อาจจะไม่เป็นคำตอบที่แท้จริง แต่การอยู่กับความเงียบทำให้เราได้พบทางที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเติบโตในความเงียบคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความเงียบเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โดยไม่กลัวหรือหลีกเลี่ยงมันการให้เวลาแก่ความเงียบคือการให้เวลาแก่การเยียวยาจิตใจ และการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่พยายามควบคุมหรือหลีกหนี ในที่สุดการเติบโตในความเงียบไม่เพียงแค่เป็นการเติบโตทางจิตใจ แต่ยังเป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณ ที่เราเรียนรู้ที่จะยอมรับชีวิตในทุกๆรูปแบบ ตั้งแต่ความสุขความทุกข์ความสงบ และความวุ่นวาย สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางในชีวิตที่ทำให้เราเข้าใจถึงตัวเองและโลกใบนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การอยู่กับปัจจุบัน พลังแห่งการยอมรับและการมีสติ คือแนวทางที่ช่วยให้เราได้สัมผัสชีวิตอย่างลึกซึ้งและมีความหมายในทุกขณะ ชีวิตมักจะพาเราจมอยู่ในความคิดถึงอดีต หรือความกังวลถึงอนาคต แต่การกลับมาสู่ปัจจุบันคือการหยุดพักจากสิ่งเหล่านั้น และตั้งใจที่จะรับรู้และมีสติในสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ การยอมรับ การยอมรับเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราไม่หลุดออกจากความเป็นจริงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แม้ว่าจะเป็นเรื่องยากหรือไม่คาดฝันก็สามารถเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตได้ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการเข้าใจและเห็นความจริงของสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ มันคือการปล่อยวางความคาดหวังหรือการต้านทานและยอมให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา โดยไม่ปล่อยให้มันกลายเป็นภาระหรืออุปสรรคในการดำเนินชีวิต การมีสติ การมีสติคือการรู้ตัวในทุกขณะว่า เราอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรและรู้สึกอย่างไร สติช่วยให้เรามีความสามารถในการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆด้วยความรอบคอบและสมดุล ไม่ใช่การตอบสนองตามอารมณ์หรือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นอัตโนมัติ แต่เป็นการตัดสินใจอย่างมีสติในการเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต การมีสติทำให้เราสามารถอยู่กับความรู้สึกภายในของเราได้อย่างไม่กลัว และสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวในมุมที่กว้างขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เรารู้จักการปล่อยวางและไม่ยึดติดกับความคิดหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขและสมดุล พลังแห่งการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันจริงๆ เราจะพบว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความงดงามในทุกๆขณะ การมองเห็นความงามในสิ่งที่ดูธรรมดาหรือการรับรู้ถึงความสงบในช่วงเวลาที่ท้าทาย คือพลังที่มาจากการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ความรู้สึกของการมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ ทำให้เราสามารถสัมผัสความสุขในรูปแบบที่ลึกซึ้งกว่าแค่ความเพลิดเพลินชั่วขณะ การฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบันช่วยให้เราสามารถหลุดพ้นจากวงจรของความคิดที่วุ่นวาย และกลายเป็นผู้ที่สามารถตอบสนองต่อชีวิตได้อย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับความยากลำบากหรือการเฉลิมฉลองกับความสำเร็จ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจะถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางแห่งการเติบโต การอยู่กับปัจจุบันทำให้เราได้สัมผัสถึงความสงบ และความตระหนักรู้ในชีวิต ซึ่งเป็นพลังที่ช่วยให้เราไม่เพียงแค่รับรู้สิ่งต่างๆในโลกนี้แต่ยังสามารถใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกรูปแบบของมัน การยอมรับและการมีสติคือการใช้พลังนั้นในการสร้างความสมดุลในใจและชีวิตที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความสมบูรณ์ การทำดีในโลกที่ไม่สมบูรณ์ การใช้ชีวิตเพื่อความหมาย เป็นหัวข้อที่สะท้อนถึงความท้าทายในชีวิตที่เราต้องเผชิญในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบ เรามักจะเจออุปสรรคความไม่แน่นอน หรือความทุกข์ในชีวิตอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่สามารถช่วยให้เราเดินผ่านไปได้คือการทำดีและการหาความหมาย ในทุกการกระทำของเรา การทำดีในโลกที่ไม่สมบูรณ์หมายถึงการตัดสินใจที่เราทำในแต่ละวัน โดยไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา เรามักจะคาดหวังว่าผลลัพธ์ของการกระทำจะต้องออกมาดีหรือสมบูรณ์ แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความผิดพลาด การทำดีไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบแต่อยู่ที่ความตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ทำให้ผลลัพธ์เป็นไปตามที่คาดหวัง การทำดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทำเพื่อความชื่นชมจากผู้อื่น หรือเพื่อการได้รับสิ่งตอบแทน แต่เป็นการทำเพราะมันสะท้อนถึงความดีในตัวเราการทำดีคือการแสดงออกถึงความเมตตา ความรักและความรับผิดชอบต่อสังคม และเพื่อนมนุษย์ในทุกๆสถานการณ์ แม้จะรู้ว่าโลกที่เราอยู่ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือแม้ว่า เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ ในแง่ของการหาความหมายในชีวิตการทำดีทำให้เราสามารถมีชีวิตที่มีจุดหมาย แม้ว่าอาจไม่สามารถหลีกหนีจากความทุกข์และความท้าทายต่างๆในชีวิตได้ แต่การทำดีและการมีจุดหมายในการดำเนินชีวิตจะทำให้เรามีความสงบในใจ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในแบบของตัวเอง การทำดีในโลกที่ไม่สมบูรณ์ไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน การเรียนรู้จากความผิดพลาด การเข้าใจความทุกข์และความไม่สมบูรณ์ของชีวิต จะช่วยให้เราสามารถยอมรับและเข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น และทำให้เราไม่เสียความหวังหรือท้อถอยไปกับความไม่สมบูรณ์แบบของโลกนี้ เมื่อเราใช้ชีวิตเพื่อความหมาย ไม่ใช่เพื่อความสมบูรณ์แบบหรือความสำเร็จตามมาตรฐานของสังคม เราจะพบว่าแม้โลกจะไม่สมบูรณ์ แต่การทำดีและการใช้ชีวิตเพื่อความหมายก็สามารถเติมเต็มชีวิต ให้มีคุณค่าและมีความสุขได้อย่างแท้จริง การเรียนรู้จากความล้มเหลว การเติบโตจากความผิดพลาด ในชีวิตของเราทุกคนมักจะมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความล้มเหลว ความผิดพลาดหรือการพลาดเป้าหมายที่ตั้งใจไว้แต่ในขณะที่หลายคนอาจรู้สึกท้อแท้หรือเสียใจจากสิ่งเหล่านี้ เราอาจมองมันในมุมมองที่แตกต่างออกไปหากเราเห็นความล้มเหลว เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เราจะพบว่าความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวหรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีความหมายมากยิ่งขึ้น ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เราล้มเหลวเราจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่ไม่ได้ผลสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรือจุดที่เราอาจมองข้ามไป ซึ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะปรับปรุง และพัฒนาในครั้งต่อไปการล้มเหลวไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ช่วยให้เราได้ค้นพบวิธีการใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม หากเราไม่เคยทำผิดพลาดหรือเผชิญกับความล้มเหลว เราจะไม่มีวันรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาและเติบโตขึ้น การยอมรับและการปรับตัว การยอมรับความล้มเหลวหมายถึงการยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่หลีกหนีหรือหลอกตัวเองว่าไม่มีอะไรผิดพลาด และเมื่อเราเข้าใจความล้มเหลวแล้ว เราจะเริ่มตั้งคำถามและหาคำตอบว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น และเราจะทำอย่างไรต่อไปเพื่อหลีกเลี่ยงหรือทำให้ดีกว่าเดิม การปรับตัวจากความล้มเหลวคือการสร้างทัศนคติที่ดีขึ้นต่อชีวิต การมองหาทางเลือกใหม่ๆที่จะช่วยให้เราเติบโตอย่างมั่นคง ความล้มเหลวทำให้เรามีความยืดหยุ่น การเรียนรู้จากความล้มเหลวช่วยสร้างความยืดหยุ่นในใจของเรา เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายใหม่ๆ เราจะไม่รู้สึกกลัวหรือท้อแท้ เพราะเราเคยผ่านการล้มเหลวมาแล้ว และได้เรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวจึงกลายเป็นแหล่งพลังที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและความแข็งแกร่งภายใน การล้มเหลวเป็นตัวช่วยที่ทำให้เรารู้จักการยืดหยุ่น และเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นใหม่ หลังจากล้มลง การมองความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่มีคุณค่า ในทุกๆความล้มเหลวมีบทเรียนแฝงอยู่ทุกครั้งที่เราเผชิญกับความผิดพลาด สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือการค้นหาบทเรียนจากมัน บางครั้งสิ่งที่ผิดพลาดอาจเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเห็นข้อบกพร่องในตัวเอง หรือสอนให้เราเข้าใจว่าความสำเร็จต้องผ่านการพยายามหลายครั้ง เมื่อเราเห็นคุณค่าของความล้มเหลว และไม่มองมันเป็นแค่ความผิดพลาด เราจะพบว่ามันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเติบโตในทางที่ดีขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่การสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าเมื่อเราล้มเหลวเราอาจรู้สึกท้อแท้หรือเศร้าใจแต่หากเรามองมันเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ การล้มเหลวจะกลายเป็นโอกาสที่สำคัญในการเติบโตยิ่งเราเรียนรู้จากมันมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งสามารถพัฒนาในสิ่งที่เราต้องการได้เร็วขึ้น และมีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น เมื่อเราตระหนักถึงความสำคัญของการล้มเหลวและการเติบโตจากมัน ชีวิตจะกลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ และการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การรักษาความหวังและทัศนคติบวก การเรียนรู้จากความล้มเหลวยังหมายถึงการรักษาความหวังและทัศนคติบวก แม้ว่าจะเกิดความผิดพลาดแต่การยืนหยัดในทัศนคติที่ดีจะช่วยให้เรามีแรงผลักดันในการพัฒนาตนเองและเดินหน้าต่อไป เมื่อเรามองความล้มเหลวเป็นเพียงบททดสอบหนึ่งในการฝึกฝน การมีทัศนคติที่ดีจะช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรค และไปถึงจุดหมายที่ตั้งใจไว้ในที่สุด ในท้ายที่สุดความล้มเหลวคือการเรียนรู้ที่ทำให้เรามีโอกาสในการพัฒนา ทั้งในด้านความคิดความรู้สึก และการกระทำหากเราสามารถเรียนรู้จากมันและปรับตัวได้ เราจะกลายเป็นคนที่เข้มแข็ง และสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและความมั่นใจ